สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Cal Burn Burn อี พี หนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยเราเดินทางตามเวลาจริงนี่คือประมาณหนึ่งเดือนครึ่งจนตอนนี้ที่เราผ่านช่วงเวลาในการลดน้ำหนักมาแล้วผมสรุปให้ท่านผู้ชมฟังครับว่าน้ำหนักลดลงไปพรสวรรค์เราเลยนะคือการอ้วนคือการอ้วน น้ำหนักลดลงไป สิบหกจุดสี่ กิโลแล้วครับผมผมว้าวว้าวโย
แต่พี่หน้าเล็กลงนะพี่
โอ้
วันนี้หน้าพี่เหมือนลูกชิ้น
ไอ้ไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าเหี้ยแต่หนึ่งเดือนกว่าๆนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่มันน้ำหนักมันจะลงไปขนาดนี้อย่างแรกเลยคือการทานอาหารของผมเนี่ยก็อย่างที่เราไปปรึกษาแพทย์ครับเราจะไม่ทานหวานไม่ทานคาร์โบไฮเดรตลดแป้งเรียกได้ว่า no carb ไปเลยประมาณสองอาทิตย์แรกเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นสตาร์ทนี่ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างที่จะเหนื่อย สวัสดีเช้าวันใหม่ครับเมื่อวานนี้ก็มื้อที่กินไปก็เป็นมื้อเดียวเลยแล้วก็ กินผลไม้อย่างที่เขาแนะนำมานะฮะอาการเมื่อวานนี้คือรีบนอนเพื่อไม่ให้หิวแล้วก็เมื่อวานก็เลยนอนเร็วที่สุดในรอบปีเลยอะแต่ว่าวันนี้ to do list คือต้องหาอาหารกินให้ได้เพราะว่าพอมันไม่มีแป้งแล้วอะถ้าเราไม่กินอาหารให้ถึงเดี๋ยวเราจะโหย เชี่ยปราโมทโชคดีมาก ไอ้สัตว์อยู่ดีมีอย่างนี้ให้
น้องน้องเขาทำมาให้
จริงเหรอ
น้องน้องเขาน้องเจ้าของที่นี่เขาเป็นแฟนคลับเขาบอกว่าเขาทำมาให้แต่เป็นอันนี้เป็นปลาปิรันย่านะ
ไม่กูไม่ติดตอนนี้เป็นอะไรก็ได้หิวปราโมทเขาลดไปสิบโลแล้วนะ
เฮ้ยอร่อย
มึงไปทำอะไรมา
ผมเป็นแผลในกระเพาะ
ไม่ได้มี
ไม่มีอะไรเลย
ขั้นตอนที่เอาตัวเอาสักหน่อยก็ได้จ้ะ
เอ็มแกะอะไรออกมา พี่ชายพี่ลดน้ำหนักอยู่
อ๋อ
โอ้ตายแล้ว
แต่ กินได้มันเป็นผัก ปลาเผา โปรตีนต้องถึง
ถ้าโปรอยู่แล้วเอาตีนเพื่อนได้ปะ
ตีนไม่ค่อยถึงกูอ่ะส่วนใหญ่เอากูไม่ลงหรอก
เฮียก็เก๋า
มึงมันช้าไอ้สัส
เฮียก็
แค่มึงยื่นตีนมาเนี่ยกูแบบกูเวิร์บอย่างเงี้ยนะแล้วยิ่งกูเป็นคน
อืม
speed อ่ะแล้วผอมลงในในมุมของมึงดีไหม
ก็ดีนะพี่ไม่อึดอัดตัวใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นเลย
แล้วมันไม่หิวอ่ะไม่อยากอ่ะวะตอนที่แบบมันกินไม่ได้
มันกินแล้วมันแสบท้องพี่
ฮัลโหลทุกคน บอกได้เลยว่า แรงมันลดลงไปเยอะมากเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้ลงลงมันไถนาไถนานี่คือสมัยก่อนนี่คือบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้แรงงานสุดๆยักษ์ทุน ทุน ยักษ์ทุน รู้สึกไงบ้างขึ้นมาต้องเติมโปรตีนจากถั่ว แต่ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองอย่าให้มันแบบ
อย่าออม
อย่าให้มันอย่าอ่อมเราจะต้องเป็นคนปกติให้ได้
เดี๋ยวพี่มี snack ไง
นะ
snack เป็นผลไม้กับเป็นอ่าที่เตรียมมา snack
อย่าใช้คำว่า snack
<laughs>
วันนี้สิ่งที่พี่ขาดนะ คือโปรตีน
ถามว่าทำไมขาดโปรตีนแล้วไม่กินโปรตีนขวดล่ะ เพราะว่าเรากำลังพยายามเติมโปรตีนจากธรรมชาติอยู่
อืม
คือโปรตีนขวดล่ะก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบอุ้ยหาอะไรกินไม่ได้จริงๆไม่ทันกินได้
อืม
แต่ว่าตอนนี้เรากำลังพยายามที่จะทำนิสัยแบบเติมจากธรรมชาติก่อน
เวลาลดน้ำหนักอ่ะเขาบอกให้ทำกันเป็นกลุ่ม มันจะช่วยกันแต่ว่าลดน้ำหนักเป็นกลุ่มเนี่ยเวลาแตกก็จะแตกเป็นกลุ่มเหมือนกัน
<laughs> แต่คู่
เพราะนั้นเราต้องแบบเราต้องช่วยกันตำรวจตรวจครับซึ่งในช่วงเวลาที่เรายังไม่รู้ว่าเรากินอะไรได้เรากินไหนไม่ได้เนี่ยเราต้องพยายาม no carb แล้วก็พยายามกินอะไรที่มันกลางๆไว้ก่อนตำรวจตรวจครับปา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 ให้ของคุณกินแบบมีนั่นน่ะ
อืม
โซเดียมอ่ะนี่ของผมกินแบบไม่มีไม่มีเกลือนะเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ของผม
พี่โซเดียมห้าร้อยห้าสิบกรัมอะแต่ว่าหนูจะกินแค่ห้าหกเม็ดเอง
เนี่ยครับงานกลุ่ม ต้มมะระครับทุกคน วางเลย มีแกงผัก ดีไหม ยุ่ยๆเลย ผ่านมาแล้วสิบสี่วันน้ำหนักเป็นยังไงไปดูกันจะตื่นเต้นละโอ้ย
คุณงดกินแป้งมาเกือบสองอาทิตย์และน้ำหนักของคุณ
ถ้ามันเท่าเดิม
น้ำหนักของคุณก็คือ เฮ้ยพี่ปอมลดไปตั้งห้าโลหกโลลดไปตั้งหกโล
ได้เวลาเฉลยกันแล้วว่าชีวิตนี้ปปกแพ้อะไรบ้างนอกจากคำว่ารัก
อุ๊ย
อันอันแรกเลยอัลมอนด์ ขึ้นมาต้องเติมโปรตีนจากถั่วจากถั่ว อัลมอนด์ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
พี่แพ้แอลมอนด์มาตลอดเลยอะแล้วพี่กินแอลมอนด์มาตลอดเลยอะ
ปลาไหล
อุ๊ยวายวาย
แล้วก็ปลาดุกยุโรปซึ่งถึงต้องไป search ดูว่าปลาดุกยุโรปหน้าตาเป็นยังไงอ่ะถามตรงๆใครจะแดกมันจะแดกกูหรือกูจะแดกมัน ตัวแขกไม่เป็นไรคามองแบร์
ว้ายพี่ไข่ขาวพี่ก็ไม่ได้แสดงว่าพี่กินไข่ไม่ได้เลยปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟห้ามกินเหรอปลาคาร์ฟแดกได้ด้วยเหรอ
<laughs>
ปลาทูน่า เมื่อวานเมื่อวาน
วาย
คือส่วนใหญ่ของผมมาเป็นทางนมอ่ะนี่เขาบอกว่านี่ถือว่ายังน้อย
อืม
เอางี้คุณดูของคุณดีกว่า
ขอให้ไม่แพ้แอปเปิ้ลสับปะรด
เฮ้ยคุณมีความคล้ายผมเยอะเลย
จริงเหรอคะอู้แต่ว่าสิ่งที่หนูชอบกินในนี้นะคือถั่วแดงกับนมถั่วเหลืองอด
แล้วก็น้ำนมส่วนปานกลางของคุณมี สับปะรด
อุ้ยแต่ว่าแค่มันแค่นิดเดียวเอง
เขาห้ามหกเดือน หลังจากที่เดาสุ่มดูกันเองมานี่ก็ได้เวลาให้แพทย์เข้ามาอ่านให้เข้าใจกันผลปรากฏว่ามีภาวะเบาหวาน แล้วก็มีไขมันพอกตับเพิ่มขึ้นมาอีก แง่เอ้ยต้องทำไงวะ
อันนี้เรื่องเกี่ยวกับ stress กับเครียดฮอร์โมนตอนนี้ร้อยยี่สิบแปดอายุสี่สิบสามแล้วเนี่ยต้องสองร้อยประมาณยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ
แปลว่ามันเครียดเหรอ
เครียดเกินนะครับร้อยยี่สิบแปดก็คะแนนอายุเท่ากับคนไหนว่าอายุประมาณเจ็ดแปดสิบ
อืม
โอ้คุณลุงคุณปู่
เหมือน ลุงอ่ะลุงไม่ใช่เป็นคุณยาย
คุณยาย
คุณยาย
มาแล้วต้องสารภาพว่าว่ากินแป้ง
ไม่ได้
คือผมอะไปผมอะไม่กิน
ไปฮ่องกงกันค่ะ
พยายามที่จะไม่กินแต่มันมี
รามยอน
ทำงานด้วยกันใช่ไหมครับ
อุ้ยให้อะไรออกไม่เอานะคะ
ตัดไปเลย
เนี่ย
ตัดไปเลยตอนนี้ก็ปัญหาคืออะไรว่าเรื่องเกี่ยวกับเป็นเลือดจางนะครับไม่ได้เป็นซีเรียสมากเออเหมือนภูมิคุ้มกันก็เหมือนบ้าไปเลยว่าบ้าไปเลยว่า
อืม
เข้าใจง่ายใช่ไหมครับ
เข้าใจเลยค่ะ
เข้าใจง่ายดีกว่าคอเลสเตอรอลกลางสูงกว่าคุณป๊อบ
มันไม่เกี่ยว
bad คอเลสเตอรอลสูงกว่าคุณป๊อบ
เฮ้ยได้ยังไงคุณหนู
อาหารไม่ดีมากกว่าคุณป๊อบ
ขอโทษได้ไหมล่ะที่ทำตัวไม่น่ารักอ่ะ ขอโทษได้ไหม
โชคดีว่าสองคนก็เป็นไม่ดีเหมือนกันแล้วก็ว่า <laughs> รักษาด้วยกัน เอ่อรักกันมี
โชค
รัก
ความสุข
ดี
กันรักกันดูแลกัน
กัน apple cider ชนด้วยกัน
แย่เหมือนกัน
สู้
เดี๋ยวรับอาหารส่งอาหารเสริม กลับไปบ้านแล้วก็ เราต้องเอาจริงเอาจังเพิ่มขึ้น ลืมถ่ายเลยโปรตีนยี่สิบผักห้าสิบ ก็เลยต้องขอผักสดเข้ามาอย่างนี้ด้วยครับโปรตีนก็เป็นปลานึ่งกินไข่ไม่ได้แล้วช่วงสามเดือนนี้ต้องลาขาดไข่ไปก่อนวันแรกวางแผนไว้ว่าจะแบบต้มไข่กินเลยอะ
<laughs> อด
จบเลย ไปไปดูกันวันอื่นครับ
<laughs>
Good morning ครับทุกคนอันเนี้ยมันเป็นด้วยความที่เราอ้วนมากๆครับช่วงแรกที่เราลดน้ำหนักเนี่ยร่างกายมันก็จะ รีบดึงของไปใช้มันอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นเมื่อวานไปที่ไปปรึกษาตื่นเช้ามาให้กินไวเนก้าเดี๋ยวมาลองดูว่าน่ากลัวอย่างที่เขาบอกไหม จวบ อืมกลิ่นเหมือนแบบน้ำหมักป้าเชงอะ ที่รู้ไม่ใช่อะไรนะแม่ก็ชอบหมักสี่สิบมิลลิลิตร เขาบอกใช้เกลือสีชมพู ช่วยได้นะฮะ ถ้ารู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปไม่เคยจะคิดจะฝันว่าจะต้องมาทำอะไรสุขภาพดีขนาดนี้มาก่อน ทุกๆเช้าจะต้องกินสิ่งนี้ทุกคนไปครับไหวไหม ไม่ได้ดีแต่โอเค อืม อ่า สองถุงมื้อเช้า ปรับฮอร์โมน balance คือเขาบอกว่าจริงๆคนเราอะครับฮอร์โมนมันไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะไม่ balance ตัวเองเท่าไหร่ด้วยความที่เราด้วยนิสัยที่เรากินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลากินไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็เลยทำให้ฮอร์โมนมันเบี้ยวเมื่อวานตัวเลขมันก็ขึ้นมาอย่างที่ตกเกณฑ์อยู่อะเอางี้ดีกว่าผมใช้ชีวิตเหมือนคนอายุแปดสิบ แปดสิบ เพราะนั้นมันทำให้ระบบเผาผลาญระบบอะไรมันมีปัญหาไม่ได้เป็นแค่เรื่อง diet ลดน้ำหนักแต่มันเป็นเรื่องความเครียดความอะไรด้วยเพราะนั้นตอนนี้เราก็จะเป็นการปรับฮอร์โมนเพื่อให้มันเข้ามาใกล้เคียงปกติที่สุด อ่ะเดี๋ยวผมเตรียมเอาหงอาหารแล้วก็วันนี้กลับเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศจ้ะ จริงๆปลาเผาเป็นอะไรที่ช่วยชีวิตผมได้เยอะในช่วงเวลานี้เพราะว่าโปรตีนจากไข่ก็ไม่ได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ต่างๆก็มันหายากไป อืม มีแฟนทำให้เราอ้วนขึ้นไหม
ปีใหม่ต้นมกราใช่ไหมผมนี่คุมอาหารเลยจันทร์ถึงศุกร์
เออ
แต่พอเสาร์อาทิตย์เท่านั้นแหละไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าก็
เป็นไง
cheat day ไง
ไม่กินก็มีปัญหาอีก
ใช่ใช่
อ่ะถามฝั่งผู้หญิงอ่ะ
หนูทำให้เขาอ้วน
คุณนี่เอง
ใช่
<laughs> ก็พี่ถ้าเกิดเราอยากกินอะไรแล้วมันไม่มีคนกินด้วยอ่ะเราก็ไม่อยากกินไงแล้วมันก็นอยอ่ะ
ก็นั่งเฝ้าได้ไง
เพราะนั้นตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคอมเมนต์ได้เลยว่ามีแฟนกับไม่มีแฟนอันไหนลดความอ้วนง่ายกว่ากันเฮ้ยนี่น้ำหนักกูลดไปหกโลแล้วนะ
ฮะ
เฮ้ย
จริงๆ
อย่างนี้
เฮ้ยโคตรเก่งอ่ะ
อย่างนี้ พี่ก็ทำลายสถิติคนเก่าแล้วดิ
คนเก่าไหน
หมายถึงซีซั่นแรก
อ๋อ
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ซีซั่นแรก
คนเก่าเหี้ยอะไรพูดให้มันรู้เรื่อง
healthy สุดๆ
healthy ต้องไม่ใส่อันนี้พี่
สัตว์เอ้ยมันเพราะมีคนอย่างมึงนี่แหละ
มั่นใจ
เห็ดเข็มทองมันกี่กิโลแคลอะ
หนึ่งร้อยกรัมอยู่ที่สามสิบเจ็ดแคลครับพี่
แคล
โอ้โหพี่กินได้จุกๆอ่ะ
ตอนแรกพี่ก็ว่ามันจะประหยัดนะ ลดความอ้วนอะ
แล้วเป็นไงพี่ประหยัดไหม
หมดไปพันหนึ่งเลย
ฮะ
มันไม่แพงอะไรคะ
จะซื้อเก็บไว้แบบไปกินบ้านไงซื้อพวกแบบ
อ๋อ
สเต็กพวกอะไรไปด้วยไง
อุ้ยฮอกช็อป
อ๋อ
ไอ้หมิวคืนน้ำลายทำไมอ่ะ
นี่ไงได้แล้วของพี่
เย้
เย้
จริงๆอะเราแค่เปลี่ยนนะจากเมื่อก่อนเราจะเป็นบะหมี่ใช่ไหม
อืม
เราแค่เปลี่ยนเป็น
เห็ด
เปลี่ยนวิธีการคิด
เอ้ย
อันนี้คืออยู่ได้ละหนึ่งมื้อ
First time I saw you, I knew I had to have you. Don't mean no one
ตอนนี้นี่อาจจะมีความแบบเริ่มชินในการที่ต้องกินอาหารหาอาหารที่ เหมาะสมกับตัวเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการนอนเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยความโชคดีคืองานที่มันมีอยู่ในกรุงเทพซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นมันควบคุมเวลานอนค่อนข้างได้ผม แนะนำนะสำหรับคนที่ต้องการจะเริ่มต้นว่าจริงๆแล้วถ้าเรายังไม่มาปรึกษาแพทย์หรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าการปรับ รูทีนของตัวเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ลดน้ำหนัก ได้สองอาทิตย์แรกที่ผมเริ่มทำอ่ะจริงๆแล้วแทบยังไม่มีการ เทคเอ่อพวกวิตามินหรือยาหรือฮอร์โมนอะไรเข้าไปเลยอ่ะมันก็ลดน้ำหนักมันก็ลดมาเพียงเพราะว่าการปรับตัวเองให้เข้ากับรูทีนของธรรมชาติอะไรเงี้ยการขับถ่ายก็โอเคไม่ไม่ได้มีปัญหาท้องผูกเรื่องอาหารการกินก็โอเคแต่ผมแค่มีปัญหากับไอ้ apple cider เนี่ยว่ากลิ่นมันแบบ สุดๆอ่ะใครมีวิธีการกิน apple cider ที่น่าสนใจฝากบอกหน่อยนะครับ ต้องซื้อผักเข้าไปผลไม้เข้าไป
Your smile, it turned me on and set my mind at ease.
สรุปคือได้กล้วยหอมมาสองอันอาจจะมีคาร์โบไฮเดรตบ้างแต่ว่ามันมี กากใยมีอะไรเยอะมีพลังงานที่ดี พระราชนีผ่านสองอาทิตย์กว่าๆมาแล้วเป็นไงบ้างที่เขาลดน้ำหนัก
เธอดูผอมลงจริง
จริงเหรอ
ดูผอมลง
แล้วทำอะไรไว้ให้กิน
มะละกอ
เมื่อเช้าเอา มอไซค์ออกไปมอไซค์ไฟฟ้าออกไปตลาดสัมมากร ซื้อของเยอะมากไม่ได้เอาถุงใหญ่ไปแต่ว่ารถข้างหลังมันมีตะแกรงก็วางบนตะแกรงพอกลับมาถึงบ้านของหายประมาณครึ่งหนึ่งเพราะมันร่วงหล่นลงตะแกรงมาสตรอเบอรี่ก็เหลืออยู่เท่านี้จากกิโลนึงเขาแถมมาให้ด้วยนะแต่สิ่งแรกที่รู้สึกคือตลกกับมันมากอะแต่ความรู้สึกที่สองที่ตามมาคือเฮ้ยเมื่อก่อนมึงไม่ใช่คนตลกกับเรื่องแบบนี้มึงต้องกระฟัดกระเฟียดแน่เลยมึงต้องแบบหงุดหงิดที่อุตส่าห์ไปซื้อของมาของมันตกเสียได้เงินอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่านี่คือผลพวงจากการลดน้ำหนักหรือผลพวงของการตื่นเช้าหรือผลพวงของอะไรนะแต่มันรู้สึก happy ขึ้นรู้สึกตลกกับเรื่องเล็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ดีนะอันนี้อัปเดตให้ฟังถ่ายเป็นเหมือนไดอารี่กันเอาไว้ซื้อปลาดุกมาปลาดุกก็หายนี่ผักยังอยู่ยังดีนะยังที่ผักอยู่ ครบหนึ่งเดือนแห่งการลดน้ำหนักจ้า เมื่อวานคือวันที่ on Cal Burn Burn season นี้ไป แล้วก็มีคนเข้ามาใน Open Chat กันเต็มเลย ตอนนี้พันกว่าคนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากลดน้ำหนักไปด้วยกันพร้อมๆกัน เพราะว่าเห็นมีหลายคนเขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่เริ่มลดน้ำหนัก น้ำหนักร้อยกว่าอะไรเงี้ย ก็ไปด้วยกัน คุณรู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับตัวคุณไหม
มีหนูอะตอนเนี้ยหนูมีโครงของร่องสิบเอ็ดนะคะ เอ้ย
เกินไป
แต่ว่ามันจะเห็นชัดตอนที่หนูเขมวมากๆแปลว่าถ้าหนูทำให้หน้าท้องมันลีนกว่านี้อีกนิดนึงนะโอ้
ไม่เมื่อก่อนคุณไม่มีเหรอ
เมื่อก่อนก็มีแต่มันอ้วนแล้วมันก็ไม่มีไงพี่มันไขมันหน้าท้องมันเยอะ
หมายถึงเมื่อก่อนเนี่ยหมายถึงว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีเหรอ
ไม่มีมานานแล้วค่ะมีครั้งล่าสุดคือตอนมหาลัย
แล้วคุณได้ชั่งน้ำหนักไหม
ยัง
โอเคเราไปชั่งกันนี่นู่นเลยว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
<laughs>
เป็นยังไงบ้างและการก้าวเข้าสู่เดือนที่สองการลดน้ำหนักที่หมอเขาขู่ไว้เลยว่า หนักแน่ เป็นไง
ไปดู ไป
วันนี้ได้มีเวลาเฉลยกันแล้วว่าหนึ่งเดือนลดไปได้เท่าไหร่และมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
พี่จากเท่าไหร่นะ อี พี ที่หนึ่ง
และน้ำหนักที่ออกมาก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลกูจะบ้า
เฮ้ยบ้าไม่จริงจริงปะเฮ้ยเฮ้ย ยี่สิบกิโลเลยเหรอพี่เฮ้ย
เฮ้ยคุณลบเลขเป็นปะเนี่ย
อันนี้มันหนักกางเกงหนูไหมคะคุณแป้
ครั้งที่แล้วคุณมาคุณแก้ผ้าชั่งเลยไงคุณก็ชั่งแบบนี้แหละ แรงคุณลงมาโลกว่า สวัสดีครับ หมอก็มาพอดี
หลังจากให้ เอช ซี จี อะค่ะ ก็จะมี week ที่ เจ็ด week ที่ แปด week ที่ เก้า เป็นการปรับตัว maintain เพื่อที่จะ
อืม
ไม่ให้เกิดการโยโย่ในอนาคต
Today good food ตลอดนะ
อ่า โอ้สิบสองกิโล
กินทุกจาน
อุ้ย
อะไรอ่ะ
แต่อันนี้ต้องตรงเลย ได้ได้อยู่เออ
ว้า พี่
มีโจทย์ใหม่มาอีกแล้ว นั่นคือกินได้ไม่เกินห้าร้อยแคล
ใช่
และ ที่ยากกว่ากินได้มากกว่าห้าร้อยแคลคือ กินได้เท่านี้เท่านั้น
ตามนี้ พี่แล้วก็ ซุกี้ที่เราทำกินกันอะที่ใส่ซุปซุกี้ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ <laughs> แต่ว่าทำไมหนูรู้สึกว่าหนูแบบมี energy อะหนูทำได้นะ
ผ่านไปสองวันก่อนเดี๋ยวคุณก็มาร้องไห้ สู้ๆครับชาวแคลเบิร์นเบิร์นครับเรามาระบายมันใน Open Chat กันดีกว่า ในกลุ่มแคล burn burn เนี่ยเข้ามาพูดคุยสอบถามผมเยอะมากเลยนะครับว่าลดน้ำหนักยังไงวิธีการใช้ยังไงซึ่งผมก็ต้องบอกงี้ว่าผมอะยังไม่กล้าที่จะรีวิวแบบเต็มตัวเพราะว่าหนึ่งคือต้องดูการเห็นผลก่อนแล้วก็ต้องดูว่ามันจะโยโย่ไหมมันจะกลับมาเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเราอยู่ดีเราเรารีวิวไประหว่างเราทำด้วยถ้ามันไม่สำเร็จก็จะมีปัญหาซึ่งสิ่งสำคัญที่เราคุยกับทางแพทย์ที่ควบคุมของเราอ่ะคือเขาบอกว่าเขามีการฉีดฮอร์โมนของคนท้องซึ่งไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวที่จะทำให้การโยโย่มันไม่เกิดขึ้นการกินอาหารต้องกินตามที่เขาบอกเท่านั้นผักที่มีอยู่ประมาณไม่เกินสิบชนิดเนื้อสัตว์มีอยู่ สี่ห้า ชนิดออกกำลังยังออกไม่ได้ในช่วงเวลานี้เพราะว่าการที่เราจะออกกำลังมันต้องใช้พลังงานใช้แรงงานเพิ่มขึ้นซึ่งเรากินน้อยมากปริมเนี่ยต้องห้าร้อยแคลเท่านั้นห้ามเกินแต่ผมเนี่ยยังสามารถเกินได้ด้วยรูปร่างด้วย โรงงานในการเผาผลาญมันใหญ่กว่า เอาตามตรงผมยังรู้สึกชิลนะ
พี่ถ้าเราคิดว่ามันอร่อยนะ มันจะอร่อยเลยอะ
แม่ส่วนในฝั่งของปิมนั้น รสชาติเป็นสิ่งที่คุณปรุงแต่งเท่านั้นแหละมันไม่มีจริงหรอกรสชาติอ่ะ
จะบ้าตาย พี่ยง
อะไร
หนูงงมากว่าใครเขากินกันแบบนั้น
ขอถามก่อนได้ปะห้าร้อยแคลนี่รวมที่เรา burn ออกได้ปะ
ไม่กิน
ไม่กิน
กินอย่าง
กิน
อินพุตเนี่ยอินพุตได้แค่ห้าร้อยแคล
เดียว โอ้โห
ใช่ สมมตินะ สมมติหนูจะ tricky โดยการที่แบบโอ้โอเค
น้อยมากเลยนะ
วันละห้าร้อยแคลงั้นหนูกินข้าวมันไก่วันละจานเลย ก็ได้ แต่คอร์สนี้ไม่ได้ คอร์สนี้มันบังคับให้คุณมีสัดส่วนทั้งหมดสามอย่าง อย่างแรกคือเนื้อสัตว์ร้อยกรัมเท่านั้น ห้ามเป็นหมู สองคือผัก ผักชนิดเดียวเท่านั้น อย่างเช่น ถ้าคุณกินกะหล่ำปี คุณก็ต้องกินได้แค่กะหล่ำปี ถ้าคุณกินป่วยเล้ง คุณก็กินได้แค่ป่วยเล้งต่อมื้อนั้นเท่านั้น สามคือผลไม้หนึ่งลูกเท่านั้น ช็อกคืออะไรรู้เปล่า หนูห้ามปรุงเลย น้ำปรุงน้ำปลาซีอิ๊วห้าม ปรุงได้แค่เกลือกับพริกไทย
เราติดรสชาติ
เอางี้คนที่เคยกินแซ่บมาตลอดทั้งชีวิตอะแล้วต้องมากินรสชาติที่มีแค่เกลือกับพริกไทย มันไม่แซ่บ มันไม่อร่อย พี่แต่ว่าคนน่ะถามน้องเยอะมากว่า portion ที่น้องกินอะเดี๋ยวน้องขึ้นรูปให้ portion ที่น้องกินอะมันมันอิ่มจริงหรอต่อมื้ออะทุกคนสาบานด้วยใจจริงอิ่ม อิ่มจริงๆแต่
อิ่มเพราะมันไม่อร่อยเปล่า
แต่มันไม่อร่อย ถ้าคุณกินหมดตามนั้นจริงๆอ่ะมันอิ่ม แต่มันไม่อร่อย มันเลยทำให้เราต้องเหมือนฝืนทน กินเข้าไป กินเข้าไป แต่มันมีวันหนึ่งที่ยายปลื้มมาทำให้ชีวิตน้องสดใส คือชีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบที่ไม่ปรุงเยอะ <laughs> ซึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้นะคะ ใช้แค่พริกกระเทียมเกลือพริกไทย ก็เลยทำให้น้องมีชีวิตขึ้น
แล้วทำไมคุณ ทำไมคุณไม่หาคนที่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย
เขาแอบใส่ผงชูรสนะดิคนเนี้ย
เอาจริงๆมันมีของที่แซ่บแต่ไม่มีแคลอรี่ก็มีนะ
เฮ้ย
แล้วมันมีของที่แซ่บแต่ burn แคลอรี่
แล้วแม่มาดูแม่ด่าอีก คุณบอกกับแคลเบิร์นเบิร์นเลยว่าคุณมีวันหนึ่งที่คุณตะบะแตก
คือเรื่องตะบะแตกอะมันเป็นเรื่องที่แบบเราอะทำห้าร้อยแคลต่อวันอะมาได้ประมาณ จะครบหนึ่งอาทิตย์แล้วอะประมาณหกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นน่ะทุกคนเครียดทำงานเครียดมากเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ต้องดีลกับลูกค้าที่ยากมากแล้วก็มีการใช้สมองเยอะมากมาตลอดทั้งวันแล้วก็มีความหงุดหงิดในงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตกกลางคืนหนูอะคิดในใจว่าหนูอยากกินแมกนัมมากไอติมแมกนัมอะพี่ซึ่งห้องน้องอะน้องจะมีไอติมสต็อกไว้เลยแต่ว่าน้องอะจะใช้วิธีการเคล็ดลับก็คือกินแมกนัมมินิเออมันจะได้ไม่รู้สึกผิด
นี่คุณมาเฝ้าคนป่วยตรงนี้เหรอ
ใจไม่เด็ดขาด
<laughs> พี่พี่กลับมาเรื่องน้องตะวัน <laughs> น้องอะเด็ดเดี่ยวแค่ไหนกับการที่จะไม่กินแมกนัมในวันนั้น
เออโดย
น้องเลยเลือกที่จะกินของที่เล็กกว่าคือแบงแบงอันเล็กหนูคิดว่ากินแบงแบงอันนี้จบมันไม่ใช่รสชาติที่เราต้องการอ่ะพี่หนูก็เลยเอาวะแบงแบงอีกชิ้นจบ
จริงๆพี่โอ่งอาจจะเป็นรสชาติที่พิมพ์ต้องการก็ได้นะ
<laughs> แล้ว พี่ นั่งกอดเข่า ทำไมชีวิตเราแม่งไม่มีความสุขเลยวะคิดแบบนี้
เออ
ตัดสินใจเปิดตู้เย็นกินแมกนัมไปเลยให้มันจบจบ
แล้วจะไปกินอันเล็กๆน้อยๆทำไมสามวัน
หนูอะก็เลยตื่นขึ้นมาแต่หนู happy มากนะทุกคนหนูไม่ได้รู้สึกผิดไม่ได้อะไร <laughs> ปกติคนเราลดน้ำหนักอะถ้ากินอะไรพวกนี้ต้องรู้สึกผิดใช่ไหมคะหนูไม่รู้สึกผิดหนู happy หนูตื่นมาแบบมีความสุขแต่ก็ได้บทเรียนข้อนึงให้กับตัวเองแล้วก็อยากแชร์ให้เพื่อนๆฟังมากว่าถ้าสมองคุณมันสั่งว่าคุณอยากกินอะไรมาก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 จนถึงขั้นที่คุณหักห้ามใจไม่อยู่อะคุณกินสิ่งนั้นไปเลย ไม่งั้นนะคุณจะกินยิบกินย่อยกินยิบกินย่อยเหมือน Pimwa
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คุณเข้าไปคุยกับชาวแคลเบิร์นเบิร์น คือลดน้ำหนักในช่วงการเป็นประจำเดือน
มันก็คือช่วงนี้ช่วงนี้หนูรู้สึกว่าหนู มันไม่ค่อยมีสมาธิแบบอยากกินนู่นอยากกินนี่เต็มไปหมดทั้งๆที่ week เนี้ยเข้าสู่ week ที่สองของห้าร้อยแคลใช่ไหมคะ week เนี้ยคุณหมอใจดีขึ้นแล้วนะคุณหมอใจดีในการที่ให้ใส่เหมือนพวกเขาเรียกว่าอะไรคะสมุนไพรอ่ะพี่
กะเพรา
อ่าใบกะเพราใบโหระพาแล้วก็สามารถที่จะ mix ผักได้แล้วอย่างเช่นหนูกินหนูสามารถกินผัดพริกหยวกได้แล้วแต่ว่าจิตใจมันฟุ้งซ่านอ่ะมันมันอยากกินนู่นอยากกินนี่แบบเต็มไปหมดในหัวเลยหนูต้องนั่งสมาธิอะพี่คิดดู
และเห็นคนในแคลเบิร์นเบิร์นเขาบอกว่าถ้าเป็นประจำเดือนเนี่ยตอนลดน้ำหนักอย่าไปชั่งน้ำหนัก
ใช่เพราะมันสวิงมากแต่ว่าของ Pimwa โชคดีตรงที่ว่าตอนเนี้ยช่วงช่วงสามวันที่รู้สึกเหมือนตัวเองประจำเดือนจะมาน้ำหนัก Pim คงที่อยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ดศูนย์ เมื่อเช้าชั่งมาก็ หกสิบจุดเจ็ดศูนย์
แปลว่าพอคุณหมดประจำเดือนคุณน้ำหนักคุณอาจจะลงไปอีกนะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอยากเข้าสู่เลขห้าแล้วค่ะทุกคน
นี่คุณไม่เคยเข้าสู่เลขห้าเลยเหรอ
ไม่เข้ามาน่าจะประมาณ มากกว่าห้าปีแล้วค่ะแบบอาจจะอาจจะแปดปีด้วยซ้ำอะ
โอเคนั่นคือความยากลำบากของคนที่ลดน้ำหนักในช่วงที่เป็นประจำเดือนเมื่อลดน้ำหนักมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับทุกคนจะถามว่ามัน stable ไหมมันก็ stable จะถามว่ามันเบื่อไหมมันก็เบื่อมากๆเหมือนกันเพราะนั้นก็เลยเป็นช่วงที่ผมชวนภรรยาของผมคุณปลาเนี่ยเดินทางไปเพื่อที่จะหาแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นมันหมดไฟมันฝ่อจุดเดือดมันต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยพากันไปพักผ่อนที่อยุธยาครับ
Hey now, I want to find my own way out, escape this boredom and
ทุกครั้งที่ จะกินข้าวในช่วงเวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยก็จะต้องเป็นช่วงเวลาที่เราต้องคิดเยอะหน่อย เมื่อวานเนี่ยได้มานั่งดูเลือกว่าตอนเช้ากินอะไรได้บ้างแต่เมื่อวานเราไปกินกุ้งมาเนี่ยมันเหลือมาสักครึ่งโลมั้งก็เลยเอากลับมาด้วยเธอพาเข้ามาไหนเนี่ย ด้วยความที่อยุธยามันเป็นเมืองเก่าหลายร้อยปีแล้วก็ช่วงเวลามันแตกต่างกันเนี่ย บางทีเราไม่รู้ว่าตรงนี้ อ่า ความสำคัญคืออะไรยังไงแต่ถ้าคนที่รู้ข้อมูลเนี่ยก็คือคุณปลา
นี่อ่ะ เราทำไปเพราะว่าเป็นวัดประจำราชวงศ์บ้านภูหลวงสมัยอยุธยาตอนปลาย
ไหนเล่าสิ อ๋อ ชิลมากเลยนะแบบเขามีร้านกาแฟเล็กๆตั้งอยู่
I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she never prove it.
ได้ใจ อยู่ นี่
I never tell her, but I
ต้องบอกว่าไม่ไม่เคยมาอยุธยาแบบ feel ทัวร์ประวัติศาสตร์มาก่อนนะสักวันหนึ่ง มาแบบเต็มๆวันนี้มาของแคลอรี่ burn burn
Uh, I've always loved the way you look at me.
นี่ถือเป็นการ cardio อย่างหนึ่งไหมไหว้พระเก้าวัดเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะลดน้ำหนักกันได้แหละ
Yeah, I know in the end it'll be okay. Uh,
ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าศาลากำมะเรียงฆราวาส
I need you to promise that you'll stay.
พี่โอ่งเขาตัดกิเลสตัดความเบื่อโดยการพาแฟนไปเที่ยวอยุธยาใช่ไหมไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมเขาตัดกิเลสโดยการซื้อตุ๊กตาด้วยค่ะ
อืม
ไอ้ผมก็ตัดกิเลสเลยกันเที่ยวหมอนวดพี่ยังไม่เห็นว่ามันเลย
ใช่ นี่นี่เลยเผาผลาญแคลอรี่
ไม่แต่ว่ามันเป็นความโชคดีของหนูนะเพราะว่าหนูได้มาด้วยหนึ่งตัว อุ้ยพัน พันหนึ่ง
มันไม่ได้ใช้เงินกินแล้วตอนนี้
เอางี้พี่กิเลสอันนี้อีกอีกตัวได้ไหม
อ่าจะซื้อให้อ่ะ
จริงเหรอจริงปะจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่คือคนเรามันต้องเอากิเลสออกไม่งั้นมันจะแบบอกแตกตาย
อุ้ย
อุ๊ย
ทำไมน้องถือป่องโค้กด้วยพี่นะมันตัวใหญ่พี่จะห้อยยังไงแล้วคือพี่ชอบกินโค้กตัวจริงเลยอะ
ไม่ได้กินเลย
ลาบูบูยังถือป่องโค้ก
หนูอยากได้ตัวที่มันเป็นอันนี้พี่เป็นผึ้ง
เอ้ย
พี่ตุ๊กค่ะ เฮ้ยหนูต้องโชคดีแน่เลย
สำหรับผมเองเนี่ยผมต้องบอกว่ามันยังสามารถเดินหน้าไปได้เรื่อยๆแต่มันจะต้องมีจุดที่น้ำหนักเรามันไม่ลดต่อเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาต่อไปนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่เราจะต้องเพิ่มการออกกำลังกายขึ้นมาแล้วทุกคน อี พี สองที่เป็นยังไงติดตามชมได้ครับ เฮ้ย จะมีคนเข้าแคลเบิร์นเบิร์นนะครับทุกคนว้าวจริงปะเนี่ย
จริงผมเริ่มเริ่มทำมาแล้ว
เข้ามากี่วันแล้ว
สี่วันแล้ว
สี่วัน
สี่วันแล้วก็ผมหักเลยไม่เอาน้ำตาลไม่เอาแป้งไม่เอาของทอดของมันเลย
ใครเป็นแรงบันดาลใจให้คุณมีใครชวนมีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีแต่ผมรู้สึกว่าปีหน้าถ้าเราจะไปญี่ปุ่นกันผมอยากเดินสบาย
อ่ะคุณคิดว่าคุณจะลดถึงเท่าไหร่
ๆผมจะร้อยห้าสิบ
เชโด สี่สิบกว่าโล
สี่สิบเก้าโล
สี่สิบเก้าโลคุณไหวเปล่า
ภายในสิ้นปีนี้
ไหวหรือเปล่า
ผมว่าผมไหว